أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. อายะห์กุรซีถือเป็นอายะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอัลกุรอาน อายะห์กุรซีคืออายะห์ที่สองร้อยห้าสิบห้าของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ อ่าต่อมาเราก็จะมาดูเครื่องหมายและตัวที่เราจะต้องระมัดระวังในการอ่าน อ่าเริ่มต้นด้วยกับอัลลอฮุอย่างนี้ครับอัลลอฮุ ฮัมซะห์เป็นฮัมซะตุอัลวะซอนเวลาเริ่มอ่านอัลลอฮุให้เสียงฮัมซะห์ออกมาอัลลอฮุลาอ่ะเราเจอลาแล้วแล้วก็ลามตัวนี้เนี่ยเป็นอักษรอาลีฟใช่ไหมแล้วก็มีเครื่องหมายมัดเมื่อมีเครื่องหมายมัดให้เราหาแล้วว่าข้างหลังมีฮัมซะห์ไหมถ้ามีฮัมซะห์ก็เป็นได้สองอย่างก็คือมัดจาอิซมุนฟาซิลหรือมัดวาญิบในที่นี้คำว่าลากับอิลาฮะนั้นเป็นคนละคำกันจึงเป็นมัดจาอิซอ่านได้สองถึงห้าฮารอกะห์แต่ในที่นี้ที่ดีคืออ่านสี่ฮารอกะห์มัดจาอิซอ่านสี่ฮารอกะห์อ่านี่ก็คือฮัมซะห์อิลาฮะอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูมอ่าฮัยยุอ่าฮัยยุเมื่อ มีอักษรที่มีชัดดะห์ เราจะอ่านเน้นมากกว่าปกติ ระดับหนึ่ง ไฮเราจะอ่านว่าไฮยูอ่านว่าไฮยูไฮยุลอ่านว่าไฮยุลกอยยูมไฮยุลกอยยูมเห็นไหมอันนี้ตัวยาวกอยกอยยูมนะใช้เสียงที่เน้นขึ้นมานิดหนึ่ง กอยยูม ลาตะคุซุฮู อ่า ฮูทำไมตรงนี้ถึงอ่านสองฮารอกะก็เพราะว่า อักษรฮาดอมีตัวนี้เนี่ยอักษรฮา มันเป็นอักษรฮาที่เป็นสรรพนามแล้วก็ข้างบนมันมีดอมมะ เป็นอักษรดอมมะ และหลังจากมามีวาวเล็กๆ เพื่อบอกให้เราชี้ให้เรารู้ว่ามัน มี การอ่านยาวสองฮารอกะ อ่า ตะคูซุฮู ซีนาตูอ่าซีนาตูตา ตามีดอมมะสองตัว และหลังจากมันก็คือวาวก็คืออิดกอมมะอัลกุนนะ อ่า เห็นไหมตันวีนเมื่อตันวีนพบกับวาวก็เป็นอิดกอมมะอัลกุนนะ อิดกอมมะอัลกุนนะมีทั้งหมดสี่ตัวยาวาวมีมนูนอ่า ก็ต้องหน่วงเสียงสองฮารอกะ นาอุม นี่ว่านาอุม ลาฮูลาฮูอ่าตัวนี้ก็เป็นฮาดอมิดอีกแล้ว ฮาดอมิดก็มีดอมมะหนึ่งตัวแล้วก็หลังจากมันมีวาวตัวเล็กๆให้เราอ่านสองฮารอกะเขาเรียกว่ามัด ซิละซุกรอมัดซิละ อ่ามัดซิละที่เราให้อ่านแค่สองฮารอกะ มัดซิละซุกรอเนี่ยอ่านแค่สองฮารอกะ มาฟิสมาวะฟิสอย่าลืมนะฟิส อ่านกัสรอเข้าไปที่ซีนฟิสอ่าซีนเป็นอักษรที่ เสียงของมันเนี่ยพ่นลมฮะพ่นลมฟิสสมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎ์ คำว่าอัรฎ์ เวลาเราจะอ่านหยุดเนี่ยเวลาเราจะอ่านหยุดเราอ่านฮัมซะห์ไปที่รอแล้วก็ต่อมาก็คือเป็นตัวบอสตัวบอสเนี่ยก็คือแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยอยู่ที่ข้างลิ้นข้างลิ้นนะมันก็จะไปอัดแน่นเข้ากับ ข้างฟันกรามทั้งสองด้านวัลอัรฎ์อ่ามันจะเป็นเสียงอืดวัลอัรฎ์พอเราอ่านรอเสร็จปุ๊บก็เป็นที่ตัวบอสวัลอัรฎ์อ่า มันซัลลซีมันซัลลซีอ่านูนตายพบกับซาล เรียกว่าอิคฟาอิคฟาก็คืออ่านระหว่างอิซฮาร์แล้วก็อิดกอมก็คือ จะไม่อ่านควบเข้าไปทันทีทันใด แล้วก็จะไม่อ่าน ชัดก็คือไม่อ่านนูนชัด แต่เราอ่านซ่อนเสียงระหว่างตัวนูนและตัวซาลให้เราทำทำท่าทำท่าตัวซาลเนี่ยค้างไว้สอง สองฮารอกะมา อ่าระหว่างนูนกับดาลมันซัลพอครบสองฮารอกะปุ๊บเราถึงเราถึงอ่านตัวซาลได้มันซัลลซี ยัชอ่าตัวชีนตัวชีน เสียงคล้ายๆชอช้าง ยัชฟาอู ยัชฟาอูตัวไอน์อย่าลืมนะฮะตัวไอน์ ตัวไอน์ก็คืออยู่ที่กลางลำคอก็คือกระเดือกนะฮะก็จะมีการเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงอะไอยัชฟาอูยัชฟาอู ตัว ตัวไอน์อ่า แหล่งกำเนิดเสียงอยู่ที่กลางลำคอ ตัวไอน์โอ้โหถ้าเกิดไอน์สองตัวมาเจอโอ้โหมีตัวไอน์กับตัวไอน์อีก ก็ต้องระมัดระวังยัชฟาอูไอน์ดะอ่าตัวไอน์ ตัวไอน์หลังจากมันคือตัวนูนนูนตายนูนตายพบกับ ตัวดาน ต้องหน่วงเสียงไหมต้องหน่วงเสียง ก็คือฮุกมอิคฟา อ่านระหว่างตัวนูนกับตัวดาลก็คืออ่านว่าไอ ดะหน่วงเสียงสองฮารอกะ ไอ ดะฮูอ่าตัวนี้เอาฮาดอมีร เอาฮาตัวฮาตัวฮาตัวฮาใหญ่และข้างบนมันมีดอมมะ เหมือนกับที่เราได้ อ่านมาแล้วในอายะนี้นะฮะก็คือตะคูซูฮู อันนี้เนี่ย อ่านแค่สองฮารอกะแต่ตรงนี้เราจะอ่าน สี่หรือห้าฮารอกะ เพราะว่ามันเป็นมัดซีละ กุบรอ อ่าก็คือเพราะว่ามันก็จะอ่านยาวมันก็คือจะคล้ายๆกับ มัดยาอิสนะฮะเพราะว่าเมื่อมีอักษรมัดอ่ามันเป็นอักษรมัดวาวเป็นหนึ่งในอักษรมัดอ่าวาวเป็นหนึ่งในอักษรมัด และมีเครื่องหมายให้อ่านยาวและหลังจากมันมีฮัมซะห์หลังจากมันมีฮัมซะห์เราจึงอ่านสี่หรือห้า ก็ได้นะครับ ยะอินดะฮู อิลลาบิอิซนิ อ่าเมื่อเราอ่านหยุด นี่อ่านี่อ่าฮาตายต้องฮาเนี่ยก็เป็นอักษรพ่นลมชนิดหนึ่ง เอ่อเหมือนกันนะฮะบิอิซนิ ฮะฮะฮะอ่าบิอิซนิให้เราปล่อยลมตอนที่เราอ้าปากบิอิซนิ เสียงจะไม่ขึ้นจมูกนะฮะตัวฮาเสียงจะไม่ขึ้นจมูก บิอิซนิ แต่ถ้าตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะอ่าน อ่านต่อเนื่องไปเห็นไหมฮะอักษรฮาอีกแล้วตัวฮาแล้วก็มีกัสรอ หลังจากฮาแล้วมีกัสรอ มันจะอ่าน ว่า ฮีบิอิซนิฮี อ่าเราจะเห็นเครื่องหมายคล้ายๆตัวยาเนี่ย บ่งบอกว่าอ่านอ่านสองฮารอกะห์นะบิอิซนิฮี ถ้าเราจะอ่านต่อเนื่องไปนะครับเช่นมันซัลลซียัชฟะอุอินดะฮู อิลลาบิอิซนิฮียะละมุมาบัยนะอัยดีฮิมวะมาคัลฟะฮุม อ่าแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมี อักษรจีมตัวเล็กๆหมายความว่าอนุญาตให้หยุดได้ อ่าถ้าเราจะอ่านหยุดก็อ่านว่าบิอิซนิ ยะละมุมาบัยนะอัยดีฮิมวะมาคัลฟะฮุมอันนี้ก็ปกติแต่ว่าตัวคออย่าลืมตัวคอนะฮะคอคอตัวคอเนี่ย แหล่งกำเนิดเสียงนั้นอยู่ที่ ส่วนบนของลำคอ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 วะมาคัลฟะฮุม อ่า ต่อมาวะลายูฮีตัวฮาเล็กอ่าต้องลองสังเกต ให้ดีว่าวะลายูฮีตูอย่าไปอ่านเป็นฮาใหญ่ วะลายูฮีตูนะ ตัวตออ่าตัวตอเสียงจะหนากว่าตัวตาวะลายูฮีตูนะบิชัยอิมอ่าตัวนี้ อะไรเอ่ยฮัมซะ ฮัมซะก็ตัวอะไรตันวีนตันวีนพบกับมีม ตันวีนพบกับมีมเรียกว่าอิดกอมมะอัลกุนนะ อ่า อิดกอมมะอัลกุนนะ หรือสังเกตอีกอย่างหนึ่งเมื่อมีการที่เราเห็น เห็นตันวีนมันเฉียงเฉียงกันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยตรงกันบ่งบอกว่าอ่ามันจะเป็นอิดกอมแล้วนะ ทีนี้เราก็มาดูว่ามันเป็นอิดกอมมะอัลกุนนะหรือ ไกรกุนนะ ต้องหน่วงเสียงไหมหรือไม่ต้องหน่วงเสียงถ้าไม่หน่วงเสียงคือ ลามหรือรอแต่นี้ยาวามีมนูนยาวามีมนูนอันนี้คือมีมก็คือต้องหน่วงเสียงสองฮารอกะบิชัยอิมมินอิลมิฮิอ่ามิฮิ มินอิลมิฮิตัวไอน์อย่าลืมนะตัวไอน์ แหล่งกำเนิดเสียงอยู่ที่กระเดือกหรือว่ากลางลำคออิลมิฮิอ่าเจอตัวฮาอีกแล้ว ที่เรา เรียนมาก็คืออ่าเห็นไหมฮะ นี่ก็ตัวฮา แต่ว่าไม่มีฮัมซะพอมีฮัมซะปุ๊บเราจะอ่านยาวเลยสี่หรือ ห้าฮารอกะมินอิลมิฮิ อ่า มินอิลมิฮิอิลลาบิมาชา อ่าเมื่อเราเห็นอักษรอลีฟ แล้วก็มีเครื่องหมายยาวข้างบน เป็นมัดอีกแล้วทีนี้เป็นมัด มัดอะไรเอ่ยอ่ามีฮัมซะด้วยมีฮัมซะด้วยต้องเป็นมัดยาอิสหรือมัดวาญิบกันแน่อ้าวคำว่าชาอะมันเป็น มันเป็นหนึ่งคำ นะฮะ เนี่ยคือมัดนี้กับฮัมซะเนี่ยมันอยู่ในคำเดียวกันถึงจะเกิดความหมาย อ่ามันเลยเป็นมัดวาญิบมุตตะซิลเรานั้นจะอ่านสี่หรือห้าฮารอกะแต่ที่ดีควรจะอ่านห้าฮารอกะ เราต้องอ่านอ่านหยุดเนี่ยบีมาชานับไปเลยห้าบีมาชา อ่าพอลงท้ายเนี่ยเราตอนที่เราลากเสียงก็เอาไปอ่านอ่านอาบีมาชา พอสุดท้ายปุ๊บก็จะเป็นทำเสียงแข็งหน่อยเพราะมันคือฮัมซะบีมาชา คือพามันไปหาแหล่งกำเนิดเสียงของฮัมซะนั่นเองตอนเราอ่าน ให้มันอยู่ตอนสุดท้าย วาซิอะอ่ะวาซิอะตัวไอน์อย่าลืมตัวไอน์วาซิอะ ตัวไอน์ไม่ใช่ตัวฮัมซะนะฮะ ถ้าฮัมซะจะอ่านง่ายๆอะแต่ว่าตัวไอน์เนี่ยก็จะมีการ เอ่อการ กดคอกดคอนะกดที่กลางคออาอาอาคือลูกกระเดือกของเราน่ะวาซิอะ กุรซีอยู่ฮะกุรซี กุรซีแต่ตัวยานั้นมีชัดดาจะอ่านเน้นเสียงนิดนึงวาซิอะกุรซีกุรซียูฮุสอ่า ฮาฮาดอมอเข้าไปหาซีนยูฮุสอ่าอย่าลืมนะครับตัวซีนอักษรพ่นลมยูฮุสซามา ยูฮุสซามาวาติวัลอัรฎอ่า อัรฎ ตัวรอแล้วก็ตัวดอดตัวรออัรฎ ตัวดอดตาย ก็คือต้องทำท่า วัลอัรฎทำท่าดอดตายด้วย อย่าลืม ไม่งั้นเท่ากับว่าเราทิ้งตัวดอดไปวัลอัรฎถ้าเราอ่านแค่ตัวรอตัวเดียวถือว่าไม่ถูกต้องมีรอตายแล้วก็ต้องมีตัวดอดตายด้วย วะลายะอูดูฮูอ่านตัวฮาดอมมะ และหลังจากมามีวาวตัวเล็กๆอ่านเป็นสองฮารอกะเหมือนกับที่ ตัวนี้เลยตะคุซุฮู ฮิฟซุฮุมาปกติ วะฮุวัลอาลียุลอาซีมวะฮุวัลอาลีอ่ะตัวยามีชัดดาอาลีเป็นอาลี วะฮุวัลอาลีอ่านจะอ่านอ่านอ่านเน้นเสียงนิดนึงวะฮุวัลอาลียุลอาซีมอ่ะตัววอ ตัววอเนี่ยก็คือแหล่งกำเนิดเสียงมันก็คือ เหมือนกับตัวซานแต่ตัววอจะหนาอาซีม อ่า อายะนี้ถือว่าสำคัญมากฝึกฝนให้บ่อยๆวัลลอฮุอาลัม